สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านดอนชมพูนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูวัฒนธรรมของชาวบ้าน ทุกครัวเรือนโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมียุ่งเป็นประจำครัวเรือนนะครับ อันนี้เขาเรียกยุ่งเขาเมื่ออย่างปีนี้ เราได้เขามากหลายเราก็มาให้ไปในยุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านไหน มียุ่งใหญ่ก็แสดงว่า เป็นบ้านที่ได้เขาได้น้ำหลาย แต่สมัยแต่ก่อนก็บอกเป็นคนร่ำคนรวยนะครับแต่ สมัยนี้อาจจะ บางบ้านไม่มียุ่งก็ได้เอาไปขายนะครับ แล้วก็อาจจะไม่มีขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นก็มาดูยุ่งหลายๆหลังหลายๆครัวเรือนก็ยังอนุรักษ์ไว้โดยเฉพาะบ้านนอกๆยกเว้นบ้านในเท้าให้อาจจะไม่มีอย่างกรณีครับมาดูนะมอง นี่ก็เป็นยุ่งนะครับ เป็นยุ่งเล็กๆนะครับมองเห็น นี่สองสามหลังติดกันเลยครับ หรือด้านทั้งนี้ครับนี่มาดูทั้ง นี่ ครับนี่สองหลังสามหลัง นะมีสองเพราะนั้นก็ไปยุ่งวัฒนธรรมของชาวบ้านก็ ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็วันนี้ก็ได้มาดูวิธีของชาวบ้านบ้านเองโนนสูงนะครับ ก็บ้านไหนสรุปว่า แต่ก่อนบ้านไหนมียุ่งใหญ่ยุ่งหลายแสดงว่าร่ำรวยมีเงินทองมีเข่าหลาย แต่สมัยนี้ก็ได้มาปุ๊บก็ <laughs> ไปใช้หนี้ธ.ก.ส. <laughs> ประมาณนั้นก็เหลือไว้ทำพันบ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็มาให้ทราบเรื่องยุ่งข่าวบ้านเองครับผมครับสวัสดีครับ